โอ้ยปลาสวัสดีพี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปลาเด้อพี่น้อง เบิ่งปลาอยู่สระจ้ะอยู่สระอยู่สระพ่อใหญ่ไทยเพิ่นเลี้ยงไว้ ใกล้ได้ขายแล้ว อีกจักสิ้นเดือนนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิ สิ้นเดือนวังกลางๆเดือนหน้าก็สิได้ขายได้ขายอยู่ดอก รอบนี้ รอบก่อนน่ะเลี้ยงหัวอาหารบ่ดี นานๆจังได้ขายได้สามเดือนจังได้ขายรอบนี้สิได้ขายไว้อยู่ สองเดือน สิพอขายอยู่ดอกนี่ก็เดือนเดือนเดือนกว่าแล้ว ป๊าดตัวพี่น้องเพิ่นขึ้นมาแหม เพิ่นขึ้นมาเพิ่น เพิ่นขึ้นมาหากินอาหาร แต่เพิ่นก็ให้อาหารแล้วมื้อเช้านี่ แต่ว่าเพิ่นเห็นคนมา ก็ขึ้นมาอีกว่าสิได้กินอีก ออนซ่อนพี่น้องก็เลยถ่ายก็เลยถ่าย ไว้สู่พี่น้องเบิ่ง อยู่สระเลี้ยงไว้อยู่สระอยู่ข้างเถียงนา เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นนี่ล่ะ เถียงนาเพิ่น สระปูสระปลาสระกบสระเขียดเพิ่น กบก็มีเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งกบ เพิ่นเลี้ยงไว้เฮ็ด พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ พุ่นน่ะกบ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  กบอบอบอุ้ยดองไปก็มี เว้าไทยปนลาวเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกเนาะ เว้าไทย ปนลาว เว้าเล่นเว้าหัวไป พุ่นน่ะ อุ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง จักหน่อยก็สิพอได้ขายอยู่ดอกพอได้ เงินใช้ซื้อกาแฟกาแฟอยู่อุ้ยปลาดุก บ่อนี่ปลาดุก ปลาดุกบ่อนี้ปลาดุก กำลังเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเปิดใกล้สิได้เปิดขายแล้ว สิได้ขายพร้อมปลาเค็งนั่นละเดือนสิ้นเดือนพุ่นละเดือนกลางๆเดือนหน้า สิ้นเดือนนี้กลางๆเดือนหน้าเพิ่นก็ได้ขายมีทั้งปลาดุกมีทั้งปลานิ่นพี่น้องอยู่นำกัน ปลานิ่นก็มี อุ้ยอ่อนซ้อนพุ่นเนาะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลาย เป็นผู้ๆขึ้นมาอืม ออนซ่อนเด้ ใกล้สิได้เงินแล้วพอสิได้ ซื้อกาแฟพอสิได้ใส่เนี่ย โอ้ยเพิ่นขึ้นมาพี่น้อง เป็นผู้ผู้อยู่อุ้ย มาหากิน ให้อาหารแล้วยังขึ้นมา ให้เห็นเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นว่าเพิ่นสิได้กินเนาะเพิ่นก็ขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้ยเศรษฐกิจพอเพียง นี่แหละบ่เพิ่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ มาเบิ่งฝ่ายนี่พี่น้องโอ้ยปลาเข็งทางนี้ก็ได้ ปลาหมอนี่แหละ เพิ่นว่าปลาเข็งปลาหนองเฮาเอิ้นปลาเข็งเนาะ ปลาหมอปลาเข็งกะ อันเดียวกันเนาะพี่น้อง อืม ออนซ่อนหลายๆตัว ตาออนซ่อนเนาะ ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง รอบหน้าจะสิหาถ่ายมาให้เบิ่งอีก สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีกรอบหน้า ว่ามีหยังเลี้ยงหยังแหน่ปลาหยังแหน่ กดติดตามไว้พี่น้องสิได้ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ สิหาแนวมาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะ อ่ะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า